ขอบคุณจากหัวใจ
โอ้ย เหนื่อย กับคนมีคู่โอ้ยมีหน่วยงานช่วยพี่ฝ้ายยัง
ให้โยเป็นคนพูดบ้างดีกว่าเพราะฝ้ายพูดไง อยู่ด้วยกันแบบจริง ๆ จังๆไง ใจตัวเองด้วย 22 มกราคมนี้อันดับแรกเลย ขอแสดงความ
แทนตัวเอง
โอ้ยสมอง
ยินดีกับ
ด้วย
ไหล
คู่ด้วยนะคะ
แบบ
โอ้โห
ไม่
มันก็สู้เป็นเสียงแบบสิ้นหวังอะ
เหมือนไม่สู้อ่ะ เออ feel แฟนมากเออ
เหมาะสมมากใช่ เสียงพี่ฝ้ายพูดยูเป็นเด็กตลกอ่ะ <laughs> ดุกดิกมากอะไรกันเนี่ย
เออ
มีแฟนเด็กทำให้เราดูเด็กลงนะ
โอ้โหมุมรั่ว
จะมี 3 โปรเจกต์ก็อยากให้แฟนๆ รอติดตามชมภายในปีหน้าได้รับชมกันแน่นอนค่ะแบบ
อุ้ย 3 โปรเจกต์เลยเหรอ
3 โปรเจกต์แบบจุกๆ แน่นอนเลยค่ะ
อุ้ยเลิศใครที่รอผลงานป้ายโยอยู่นะ